การสูญเสียการได้ยิน หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้น ปัจจุบันได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สามารถทำให้ผู้สูญเสียการได้ยิน ได้กลับมาได้ยินอีกครั้ง ด้วยนวัตกรรมประสาทหูเทียม
คงจะเหมือนแม่ทุกคนเนาะ ถ้ารู้ว่าลูกตัวเองเกิดมาแล้วหูไม่ได้ยิน ก็คือจะค่อนข้างกังวลนะคะ ตอนนั้นกลัวว่าแล้วเขาจะอยู่ยังไง เขาจะเรียนหนังสือได้ยังไง ก็ตอนนั้นนี่คือทางบ้านก็ทำใจไม่ได้อะค่ะ จนมาทราบข่าวว่ามีการผ่าตัดประสาทหูเทียม วันหนึ่งหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ย ปรากฏว่าลูกทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ใช่แค่จะได้ยินเสียงแล้วก็หนีอันตรายทันนะคะ เขายังเรียนหนังสือได้กับเด็กปกติ
ก็เห็นพัฒนาการของเขาซึ่งถ้าเทียบกับเด็กปกติ ก็แทบจะบอกว่าไม่ต่างกันนะคะ เพราะว่าพอใจเขาได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนทำได้เขาก็ทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้น คือถ้าเทียบกับเด็กในวัยเดียวก็ถือว่าเขาพัฒนาการได้ไม่แตกต่างกัน
ทักษะที่เห็นเด่นชัดมากๆก็คือว่าเรื่องการพูด แต่มันก็เชื่อมโยงมาจากที่เขาฟังได้มาก เพราะว่าทักษะการฟังเนี่ยถ้าคือคนเราฟังข้อมูลได้เยอะเนาะฉะนั้นเวลาพูดถ่ายทอดออกมาเนี่ยจากที่ตอนแรกเขาจะพูดเป็นคำๆแล้วก็ไม่ชัด แต่พอหลังจากที่เขาฟังมากขึ้น ฟังได้เยอะขึ้น เขาก็จะพูดได้เป็นประโยค แล้วก็คำมันจะชัดเจนขึ้น
He can hear better, and it would be easier for me to, to guide him. But other than that, I don't give him any other treatment, special treatment, because as I have noticed, um, he can participate with his classmates during conversation class.
ธรรมเรามีอยู่สี่อารยธรรมที่เราเรียนไปใช่ไหมใครตอบได้ลูกไอ้ทำอะไรบ้างยกมือ ซูเมเรียนหนึ่งคะแนน
สมัยก่อนนะคะก็ไม่ทราบว่าคนปกติเขาได้ยินกันยังไง เราก็ได้ยินแบบนั้น เวลาคนเรียกเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงคนเรียก แต่ทำไมเราฟังเขาไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดว่าอะไร ต้องหันไปมองปาก นะคะว่าเขาพูดว่าอะไรถึงจะเข้าใจ แต่ต่อมาก็รู้สึกว่าเสียงมันจะเงียบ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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแม้กระทั่งเสียงแบบ เสียงตะโกนอะไรเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ยินมันเหมือนกับปาฏิหาริย์เลยอะปาฏิหาริย์กับชีวิตเลยอะไม่คิดว่าเราจะมีความสามารถที่จะ ไม่มองหน้าใครแล้วจะฟังรู้เรื่อง ค่ะ คือหันไปทางไหนเราก็เข้าใจแค่นั้นเลยว่าเขาพูดว่าอะไร
อาจารย์ก็เป็นต้องบอกเป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งนะเป็นครูอาวุโสคนหนึ่ง การที่สั่งสมความเป็นครู สามสิบ ปี ต้องบอกว่าเป็นครูที่สะสมประสบการณ์ความรู้ความสามารถในเชิงวิชาการ ในการอบรมบ่มสอนศิษย์เป็นอย่างดี ฉะนั้นคนเหล่านี้เราต้องการนะต้องการรักไว้ฉะนั้นถ้าอาจารย์เขาไม่ได้รับการผ่าตัดไปรับการรักษาเนี่ย อนาคตในการสอนมันก็หมดไปเลยนักเรียนไทยก็ขาดครูดีๆไปหนึ่งคนนี่น่าเสียดาย
การที่จะช่วยเหลือกันและกันเป็น network ชนิดหนึ่ง จากสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผ่าเข้ามาถามว่าผ่าแล้วเป็นยังไงมั่งคนที่ผ่าแล้วจะทำยังไงมั่งที่ว่าพวกเราจะเดินหน้าไปต่อ เราก็โชคดีว่ามีหลายๆคนเข้ามาณเวลานี้เนี่ยเรามีสมาชิกอยู่สองร้อยสามสิบห้าครอบครัวนะคะดังนั้นเนี่ยมีคนที่ผ่าแล้วก็ยังไม่ผ่าแล้วด้วยนะคะมีเว็บไซต์ของชมรมด้วยที่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและก็สอบถามข้อมูลได้
รอยยิ้มและความสุขที่ได้เห็นทุกคนในสังคม สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้เท่าเทียมกัน คือหนึ่งในประโยชน์อันสูงสุดของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าในปัจจุบัน